ทายขนมจากภาพ 10 ข้อ 10 คะแนน ข้อที่ 1 นี่คือขนมอะไร ขนมตาล ข้อที่ 2 นี่คือขนมอะไร บัวลอย ข้อที่ 3 นี่คือขนมอะไร ถั่วตัด ข้อที่ 4 นี่คือขนมอะไร มันฝรั่ง ข้อที่ 5 นี่คือขนมอะไร ขนมเบื้อง ข้อที่ 6 นี่คือขนมอะไร ทาร์ตไข่ ข้อที่ 7 นี่คือขนมอะไร ขนมหัวล้าน ข้อที่ 8 นี่คือขนมอะไร กล้วยแขก ข้อที่ 9 นี่คือขนมอะไร จามงกุฎ ข้อที่ 10 นี่คือขนมอะไร ขนมถ้วย คุณตอบถูกกี่ข้ออย่าลืมคอมเมนต์